สวัสดีค่ะทุกคน ทุกปีในช่วงฤดูแล้ง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ ต้องเผชิญกับปัญหาไฟป่า ที่ส่งผลกระทบอย่างมากต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของชุมชน แล้วสาเหตุของไฟป่าเหล่านี้คืออะไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ จากการตรวจสอบพบว่าสาเหตุหลักของไฟป่าในพื้นที่นี้มาจากการกระทำของมนุษย์เป็นส่วนใหญ่ดังนี้ หนึ่ง การเผาเศษซากพืชจากการเกษตร ชาวบ้านบางส่วนใช้วิธีเผาเศษซากพืช เช่น ซังข้าวโพดหลังการเก็บเกี่ยว เพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับการเพาะปลูกในฤดูกาลถัดไป สอง การลักลอบเผาเพื่อหาของป่าและล่าสัตว์ คนบางกลุ่มจุดไฟเพื่อไล่สัตว์ป่าหรือหาของป่า การกระทำดังกล่าวมักทำให้ไฟลุกลามจนควบคุมไม่ได้ สาม สภาพอากาศแห้งแล้งและลมแรง ในช่วงฤดูแล้งสภาพอากาศแห้งและลมแรงทำให้ไฟที่เกิดขึ้นลุกลามอย่างรวดเร็ว การแก้ไขปัญหาไฟป่าในอำเภอเวียงแหงจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งการให้ความรู้แก่ชุมชน การจัดการเชื้อเพลิงในป่า และการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด ภาคประชาสังคมที่เคลื่อนไหวเกี่ยวกับปัญหาไฟป่าที่เวียงแหงคือ มูลนิธิเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนภาคเหนือ เป็นองค์กรพัฒนาเอกชนที่มุ่งเน้นการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาที่ยั่งยืนในภาคเหนือของประเทศไทย โดยเฉพาะในด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ชื่อพี่นุจิรัตน์นะคะอยู่มูลนิธิเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนภาคเหนือค่ะ มีกลไกในการจัดการเฝ้าระวังไฟตั้งแต่ระดับหมู่บ้านที่เราเรียกว่าอาสากันไฟหมู่บ้านละสิบถึงสิบห้าคน ที่ผ่านมาแล้วก็มีกลไกระดับตำบล ที่หลายพื้นที่ทั้งสามตำบล ใช้คำว่าคณะกรรมการแก้ไขปัญหาที่ดินป่าไม้รวมไปถึงไฟป่าในระดับตำบลด้วยแล้วก็ ในช่วงที่ผ่านมากลไกนี้ก็จะไปล้อกับยุทธศาสตร์จังหวัดในการแก้ไขปัญหาไฟป่าฝุ่นควันตั้งแต่ปีสองห้าหกสี่เป็นต้นมาว่าด้วยเรื่องของการบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่เวียงแหงสามตำบลก็เป็นสามตำบลในพื้นที่สิบสองตำบลนำร่องของจังหวัดเชียงใหม่ว่าด้วยเรื่องของการแก้ไขปัญหาไฟป่าฝุ่นควัน ก็เป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะเริ่มเขาเรียกว่าถ่ายโอนภารกิจไฟป่า ที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการดูระบบแอดมินในการจองการเผาการบริหารจัดการเชื้อเพลิงให้เป็นระบบเบ็ดเสร็จในระดับพื้นที่แต่ว่าก็จะมีจุดเชื่อมต่อกับกลไกระดับอำเภอก็คือศูนย์สั่งการแก้ไขปัญหาไฟป่า อีกปัจจัยหนึ่งก็คือพอเป็นเรื่องของการดำเนินการเรื่องที่ดินเรื่องทรัพยากร ที่ตามมาก็คือเรื่องป่าชุมชน ที่เวียงแหงที่ขึ้นทะเบียนป่าชุมชนกับกรมป่าไม้มีทั้งหมดสิบหกป่าชุมชนนะคะป่าชุมชนก็คือป่าชาวบ้านที่ชุมชนจัดการดูแลใช้ประโยชน์รักษาฟื้นฟูในขณะเดียวกันก็นำไปสู่การสร้างมูลค่าในพื้นที่ป่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวในป่าชุมชนการไปเก็บใบไม้มาทำจานใบไม้ในที่ เพื่อที่จะลดเชื้อเพลิงในพื้นที่ป่าหรือการเก็บใบไม้ออกจากป่าแล้วนำมาชั่งกิโลขายนำมาเป็นปุ๋ยหมัก ให้กับภาคธุรกิจที่มาสนับสนุนหรือป่าชุมชนที่นำไปสู่เรื่องของการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับเด็กเยาวชนในพื้นที่อะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การเกิดไฟในแต่ละปีค่อนข้างจะลดลงมาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็มีปัญหาอยู่หลายเรื่องหลายหลายปัจจัยอันที่หนึ่งปัญหาที่เราเจอเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนึ่งก็คือสภาพอากาศที่เราไม่สามารถควบคุมได้เนื่องจากว่าความกดอากาศการเปลี่ยนแปลงฝนที่มาก่อนฤดูเวลาชาวบ้านจองเผาแต่ไม่ได้เผา พอ สองก็คือเรื่องของ ปัญหาเรื่องของงบประมาณที่มาล่าช้าเนื่องจากว่าจังหวัดเขามีงบประมาณในการสนับสนุนนอกจากภาคธุรกิจแล้วเนาะมันไม่พอหรอกค่ะถ้าจะมาสนับสนุนให้ชุมชนจัดการตั้งแต่ลาดตระเวนเฝ้าระวังในช่วงสามเดือนกุมภามีนาเมษาเนี่ยฉะนั้นงบประมาณถ้ามาก็ต้องมาก่อนตั้งแต่ปลายปลายมกราเป็นต้นมาที่จะสนับสนุนให้ชุมชนจัดการดูแลพื้นที่ของตัวเองได้นะคะ อันที่สามที่เจอณ ปีนี้ก็คือนโยบายข้างบนที่เป็นนโยบายระดับประเทศกระทรวงแต่ละกระทรวง มีมาตรการและก็คำสั่งการที่ไม่ไม่สอดคล้องกัน ก็อีกอันนึงเป็นปัญหาของ ความเข้าใจด้วยเพราะว่าด้วยความหลากหลายของพี่น้องที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์การสื่อสารภาษาและความเข้าใจค่อนข้างจะยากเพราะว่าเวลาสื่อสารเขาใช้ภาษากลางในการสื่อสารใช้คำสั่งการในการสื่อสารแต่บางทีเนี่ยพี่น้องที่เป็นพี่น้องปากยอพี่น้องดีซูลาหูพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องที่อพยพ มาอยู่ในเมืองไทยพี่น้องที่ ไม่กี่ปีเงี้ยค่ะที่เป็นสัญชาติไทยใหญ่เงี้ยความเข้าใจเรื่องพวกนี้ค่อนข้างจะยากอยู่สำหรับการจัดการนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่เป็นปัญหาก็คือระบบของการถ่ายโอนภารกิจการกระจายอำนาจเนาะพูดถึงการกระจายอำนาจเข้าสู่ท้องถิ่นเนี่ยเป็นเรื่องยากถึงแม้จะบอกว่ากระจายอำนาจในการถ่ายโอนภารกิจเรื่องไฟป่ามันมาแต่ภาระแต่ว่ามันมาแต่ภาระกับภารกิจแต่ว่าอำนาจในการจัดการอำนาจใน เรื่องของงบประมาณมันไม่มันไม่ได้มาด้วยถึงแม้มาก็ถูกกำกับ
ปัญหาไฟป่าและมลพิษทางอากาศในพื้นที่เวียงแหง เป็นวิกฤตการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของชุมชนและสิ่งแวดล้อมในระยะยาว การแก้ไขปัญหานี้จำเป็นต้องอาศัยการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะการปรับปรุงโครงสร้างการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลดความล่าช้าในการอนุมัติงบประมาณ และเพิ่มบทบาทของท้องถิ่นให้สามารถดำเนินมาตรการป้องกันและควบคุมไฟป่าได้อย่างเป็นอิสระและทันสถานการณ์ นอกจากนี้ ควรมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น ระบบแผนที่สารสนเทศและดาวเทียม มาใช้ในการเฝ้าระวังและคาดการณ์แนวโน้มการเกิดไฟป่า เพื่อให้สามารถจัดการได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น อีกประเด็นสำคัญคือ การปรับปรุงระบบสื่อสารระหว่างหน่วยงานรัฐกับชุมชน โดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ ซึ่งควรมีการใช้ภาษาท้องถิ่นและช่องทางที่เหมาะสม เพื่อให้ชุมชนสามารถเข้าใจมาตรการป้องกันไฟป่า และเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาได้อย่างแท้จริง หากดำเนินการตามแนวทางเหล่านี้ จะช่วยให้การจัดการไฟป่ามีความเป็นระบบมากขึ้น ลดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน และนำไปสู่ความยั่งยืนในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติในระยะยาว